ค่ะ ขอแนะนำเพิ่มเติมกับนักศึกษานะคะ เรื่องชื่อถ้าเราถ้าเราพิมพ์ชื่ออ่า ชื่อที่ หน้าจอทำให้เห็นชื่อสกุลที่ชัดเจนนี้จะง่ายในการที่เราจะบันทึกต่อนะคะ เพราะว่าจะเห็นตัวสะกดที่ถูกต้องด้วยนะคะ ก็ ถ้าเปลี่ยน rename ได้นะคะ ก็ rename rename หน้าจอเราเนี่ยค่ะ ตรงข้อมูลชื่อของเรานะคะ ค่ะอาเกสรทำเป็นไหมคะ rename
เดี๋ยวให้ลูกๆทำให้ค่ะ
อ๋อเนี่ยเรามีผู้ช่วยนะคะค่ะ ให้ผู้ช่วย ให้เลขาช่วยทำให้ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะต่อไปเชิญอสุภารัตน์ค่ะ เชิญค่ะ
กับคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน รู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมหมู่มิตรดีทุกท่าน ดิฉันชื่อสุภารัตน์ จันโดน อายุ ห้าสิบ ปีนะคะ ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนม แล้วก็อาชีพปัจจุบันคือแพทย์แผนไทย สาขาการนวดไทย ปัจจุบันไม่มีโรคประจำตัวนะคะ เรียนหลักสูตรประกาศนียบัตร หก เดือน และหลักสูตรอริยปัญญาตรี เจ็ด ปีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง ดื่มกาแฟ เลิกดื่มกาแฟ และทานข้าวมื้อเดียวได้สำเร็จแล้วค่ะ ก็ตั้งตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ในค่ายนี้ค่ะ ก็ มีสภาวะธรรมแต่ไม่มากนะคะ สภาวะธรรมในการเลิกดื่มกาแฟวันแรกนี่คือ ปวดหัวทั้งวันเลยค่ะ ก็จะใช้วิธีการกลัวซาด้วย แต่ใจนี่คือ ไม่มีความอยากดื่มอีกเลย คือ ลักษณะของไก่คือมันจะมาในแบบในสายโหดนิดนึง คือไก่ก็เป็นคนที่แบบตัดตัดอะไรก็จะตัดได้ง่าย อาจจะเป็นเพราะฐานเราได้แล้วด้วยนะคะ ไก่เข้าใจแบบนี้ ก็นี้ก็พอเลิกดื่มกาแฟได้เจ็ดวัน เฮ้ยสามวันค่ะสามวัน เลิกดื่มกาแฟได้สามวัน วันแรกปวดหัว วันที่สองนี่ไม่มีอาการปวดหัวเลยค่ะ ปกติดีทุกอย่าง และคุณแม่ก็ เอากาแฟมาล่อ <laughs> ชวน ชวนเราลูกดื่มกาแฟหน่อยแม่ดื่มไม่หมดมันเหลือ ปกติแม่ก็จะดื่มกับคุณแม่ก็นอนนอนฟังด้วยนะคะ ตอนเนี้ย <laughs> อยู่ข้างหลังเนี้ยค่ะ คุณแม่ก็อ้าลูกดื่มให้แม่หน่อย เราก็ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ เมื่อก่อนเราจะไม่ปฏิเสธ เพราะเราแบบมีความรู้สึกว่าเสียดาย หรือไม่ก็เกรงใจแม่อะไรประมาณนี้ แต่ปัจจุบันนี้คือตัดได้เลย มองเห็นมาชงต่อหน้าก็ไม่มี ทีนี้มาตรวจดูจิตของตัวเองแล้ว ไม่ได้ชอบดื่มกาแฟหรอกค่ะ คือเป็นความเคยชิน ตื่นเช้ามาไม่มีอะไรจะทำก็อ่ะกาแฟก่อน มันอุ่นๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วคือไม่ได้ติดคือมีความรู้สึกว่า มันเคยชินเฉยๆเพราะลองแล้วก็ถ้วยกาแฟตอนแรกคิดว่าจะเอาถ้วยกาแฟไปทิ้งเออไม่ให้เห็นถ้วยกาแฟเพราะจะได้ไม่ต้องดื่มกาแฟก็คิดหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะสู้กับกินหลายหลายอย่างเหมือนกันอย่างเช่นอ่ะเราติดถ้วยหรือเปล่าอ่ะเราติดหวานหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะเมื่อก่อน จริงๆเราดื่มมานานมากแล้วค่ะก็เกือบเท่าอายุของตัวเองแกดื่มตั้งแต่อายุ โอ้ตั้งแต่ทำงานก็ประมาณยี่สิบกว่าก็เริ่มดื่มกาแฟเมื่อก่อนก็กาแฟดำวันละสามแก้วก็ดื่มค่ะเมื่อก่อนก็ก็ไม่มีปัญหาก็ยังนอนหลับได้นะคะดื่มกาแฟก็เข้านอนได้เลยค่ะก็มันไม่ได้ช่วยอะไรเราก็ก็ตัดได้แล้ว สรุปแล้วคือตัดกาแฟได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ทีนี้พอมีพลังมากเลย สามวันได้เราติดตัดกาแฟได้แล้วแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มที่จะทานข้าวมื้อเดียวนะคะก็คือแค่แค่ไม่ทานมื้อเย็นก็จะเป็นมื้อเดียวแล้วค่ะ ทีนี้มันดีตรงไหนรู้ไหมคะสถานการณ์มันมาคือคุณแม่ก็ได้ไปอยู่กับน้องชายเออดีเลยได้โอกาสเลยเราอยู่คนเดียวเราก็สบายหน่อยคือถ้าคุณแม่อยู่อันนี้ไม่ได้โทษคุณนะคะแต่คือขอบคุณคุณแม่ค่ะ ก็คือเราไม่ต้องทำกับข้าวละตอนมื้อเย็นเราก็ไม่ต้องเห็นคือแม่ก็คือเราทำกับข้าวกินเองได้อยู่แล้ว ก็ตั้งศีลทานมื้อเดียวก็ได้ค่ะแต่มันมีวันวันที่สองตั้งศีลทานมื้อเดียวนี่คือวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะคะ พอวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเนี่ยเหตุการณ์มันดีมากไก่มากินข้าวจริงๆอ่ะวันนั้นไปทำงานก็มีคุณป้าให้ไปนวดให้เพื่อจะได้ทานข้าวทำข้าวกล่องไปกินนะคะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อจะได้ทานข้าวบ่ายสองโมงเพื่อจะทานเสร็จก็บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงก็พอดีวันนั้นก็เลยผ่านไปวันแรกนะคะในการทานมื้อเดียวเพราะมื้อมื้อค่ำมันก็อิ่มแล้วก็ไม่ได้กินละ ทีนี้มื้อวันมื้อที่สองวิบากเข้าค่ะเอ๊ะวันที่สองนี่แม่ก็ไม่อยู่ด้วย มันก็หิวเพราะเรา มันก็เริ่มหิวเนาะมื้อค่ำนะคะ ก็เลยกินกาแฟเอกินเออะไรนะม่ามาม่า บะหมี่นะคะนิดนึงเขาถือว่าได้ยินอาจารย์ว่าเอาถ้าเราไม่ต้องกินมื้อใหญ่มากเพราะมื้อมื้อมื้อเที่ยงเรากินไปเรียบร้อยแล้ว มันหิวลองดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไก่ประเภทท้าทายท้าทาย ลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายคืนนั้นนะคะปวดท้องค่ะ เออปวดท้อง เอ๊ะเราปวดท้องตายละสำนึกผิดสำนึกผิดละเออไม่เอาละต่อไปแล้วมันมีไก่ซื้อมาประมาณห่อหนึ่งห่อมาม่า วันต่อมาก็เอาไปให้อ่าญาติธรรมที่เขาทานเจมันเป็นมาม่าเจค่ะเราก็เลยไปให้คนที่เขาทานได้ก็แค่นั้น แต่ในคืนนั้นน่ะเราก็สำนึกผิดเสร็จแล้ว โรคหายฉับพลันเลยค่ะภายในห้านาทีนะคะ หายปวดท้องเพราะเราบอกว่าพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่จะไม่กินอีกละแล้วก็จะเอาไปให้คนที่เขายังทานได้อยู่มันก็หายทันทีเลยค่ะในการปวดท้องแป๊บเดียวโดยที่ไม่ต้องทายาไม่ต้องทำอะไรเลยก็ผ่านไปได้ด้วยดีณเวลานี้ก็เลิกกาแฟมาได้สิบวัน ก็ข้าวเดียวได้ เจ็ดวันแล้วนะคะก็ถ้าวันไหนหิวไก่ก็จะทำน้ำซุปผักเองแล้วก็เอาดื่มน้ำซุปแทนแบบนี้เองนะคะมื้อค่ำนะคะ ก็ ทีนี้ไก่ก็จะมีการปลูกผักทานเองแล้วก็ทำอาหารทานเองไก่มีพื้นฐานคือในอดีตอายุยี่สิบกว่าปียี่สิบสามปีเนี่ยไก่ไปทำงานที่ฮ่องกงไก่เป็นแม่บ้านฮ่องกง ไก่ทำอาหารจีนได้ แล้วตอนเข้าค่ายกับหมอเขียวครั้งแรกๆไก่บอกว่า วิธีการของอาจารย์เนี่ยง่ายมากแค่ไม่ใส่เนื้อสัตว์ลงไปไก่ก็คือกินได้และไก่เป็นคนกินจืดอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องอ่ะก็ทำได้เอง และวันนี้ไก่ก็ทำน้ำซุปให้แม่แม่ก็ดื่มได้แม่ก็ทานได้กับเราค่ะ ก็กินน้ำซุปได้ ก็กับแม่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากค่ะก็คิดต่างกันนะคะขัดแย้งกันนะคะแต่พอประมาณค่ะไม่มีอะไรค่ะ ก็ได้เข้าร่วมโครงการส่งความดีไปแลกมากันด้วยนะคะอยู่ในเฟซนะคะ จริงๆแล้ว ทีนี้มันก็จะส่งทุกเรื่องแล้วในอดีตไก่เคยป่วยตอนเด็กๆนะคะ เพราะไก่เนี่ย ในอดีตเนี่ยเคยผ่าเคยผ่าตัดซีส ซีสนมข้างขวามาแล้วนะเมื่ออายุยี่สิบห้า ก็เลยนึกได้ว่าจะจะเรียนเรียนเรื่องนี้ด้วยคือหมายว่าจะเสนอว่าในอดีตเนี่ยคือไก่กินเนื้อสัตว์เยอะต้มน้ำแกงนะคะแล้วก็อยู่กับคนจีนเราก็จะกินซุปกระดูกมันก็เลยสะสมตอนนั้นไปทำงานที่ฮ่องกงอายุยี่สิบสามนะคะเป็นแม่บ้านฮ่องกงพออายุยี่สิบห้านี่คือสองปีเท่านั้นก็จะเห็นผลเลยว่าไก่มีแบบไปผ่าแล้วก้อนซีสประมาณเท่าไข่ห่านเลยค่ะตอนอายุยี่สิบห้านะคะ แต่หลังจากนั้นไก่ก็ใช้ชีวิตแบบทั้งดื่มเบียร์ด้วยทุกอย่างอะค่ะครบเลยค่ะก็ <laughs> คือทุกอย่างเพราะว่า เราอยู่ทางโลกในตอนนั้นแต่พอเริ่มอายุสิบห้านี่ปฏิบัติธรรมก็ลดละเลิกมา วันนี้ก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้ก่อนนะคะสาธุขอบคุณค่ะ
โมทนาค่ะคุณไก่ เดี๋ยวพี่นิดหน่อยขอถามไปที่ห้องสื่อก่อนนะคะ ว่าบันทึกเทปตอนนี้มีใครสวิตชิ่งไหมคะ มีใครอยู่ในห้องไหมคะ เพราะภาพจะอยู่ที่ภาพพี่หมอกันดาตลอดเลยค่ะ
ใช่ป้าก็สงสัยเหมือนกัน
ค่ะ ตอนนี้เราตัดออกได้นะคะ ดังนั้นเราเป็นบันทึกเทปเราถามกันได้นะคะ ค่ะ ดร.ผุษดีลองประสานไว้ที่ห้องสื่อนะคะ
หรือจะให้ส่งใหม่ก็ได้นะคะ พูดใหม่ได้ค่ะ
เอ่อผมประสานให้แล้วครับพี่หน่อย
ค่ะ ป้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีนะคะ เรามีจอให้เห็นว่ามี บันทึกเทปนี้ภาพจะเป็นประมาณไหนนะคะ พี่น้องที่มี ที่อยู่ ที่ใช้มือถือนี่จะมองเห็นจอบันทึกเทปไหมคะ หรือว่าเห็นเห็น
จอ speaker
จะเห็นใครคะเวลาดู
จอ speaker
เห็นได้เหมือนกันแต่ต้องต้องเลือกต้องเลือกค่ะ
เห็นค่ะ
ถ้า double tap ไปบนบนจออันนั้นก็จะขึ้นมาเป็นภาพเดี่ยวได้
ค่ะค่ะ
ต้องสแกนฮะ
ค่ะ ขอ ขอแนะนำพี่น้องที่มีโน้ตบุ๊กนะคะอ่ากับมือถือเนี่ยถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กนี่เราจะเห็นแบบเห็นภาพกว้างมากกว่านะคะเห็นพี่น้องเยอะกว่า อย่างอาบุษกรถ้ามีโน้ตบุ๊กที่บ้านนี่ก็เอามาใช้ได้นะคะเพราะว่าเป็นนักศึกษาที่ดูตลอดทั้งวัน ก็จอจะใหญ่ด้วยค่ะแล้วก็เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนเยอะนะคะจะไม่เห็นเนี่ยจอเดียวไม่เห็นเนี่ยคนเดียว ค่ะ ถ้ามีอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะ แนะนำแนะนำให้เลือกใช้ตรงนั้นก็จะสะดวกยิ่งขึ้น ค่ะ
พี่จันเจ้ายังเป็นป้าหมออยู่ค่ะ
ป้าป้าไม่ได้ซื้อเวลานะ
<laughs>
เออเป็นเป็นการบอกว่าป้าหมอควรพูดค่ะ
<laughs> อ๋อได้เลย <laughs> ก็อนุอนุโมทนากับคุณสุภรัตน์มากๆเลยนะคะ คุณสุภรัตน์เนี่ยก็เป็นพลังแบบแสดงแสดงให้เห็นถึงพลังของความตั้งอกตั้งใจที่จะปฏิบัติให้เกิดสิ่งที่ดีๆกับตัวเองนะคะ แล้วก็ได้พยายามทำในสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้สอนได้แนะนำนะคะ แล้วก็จะถือว่าเป็นแรงเดียวเหนี่ยวนำแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี แต่ฟังทีไรนะป้าก็จะพยายามเออป้าก็เป็นป้าเนาะสุภรัตน์ก็เป็นสุภรัตน์นะสุภรัตน์ทำได้ก็พอยินดีไปด้วย คือเมื่อก่อนเนี่ย ป้าพยายามเลิกเลิกกาแฟนะคะ โดยที่จะยอมยอมเลิกโดยที่ตัวเองยังไม่ได้ยินยอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเห็น ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากาแฟนั้นคือโทษนะคะ แต่รู้ว่าการชอบหรือการติดเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นกิเลสแล้วจะต้องล้างออก ก็ได้ได้ทำนะคะ ได้ทำหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีนี่ coffee free เลยนะคะ แต่หลังจากหนึ่งปีไปแล้วเราก็อยากรู้ว่าเราเราเลิกโดยกดข่มหรือว่าเราเลิกโดยการล้างความชอบชังของเราได้จริงแล้วนะคะ ก็กลับมาจิบค่ะ พอจิบไปจิบมาก็จากจิบเดียวก็เป็นหลายจิบจากหลายจิบก็เป็น ครึ่งแก้วจากครึ่งแก้วก็เป็นเต็มแก้วจากวันเว้นวันก็เป็นทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ย้อนไปย้อนมานะคะ จนเดี๋ยวนี้เลิกยุ่งกับมันแล้วค่ะด้านวัตถุถ้าจะกินก็อาศัยนะคะแล้วก็มาทำด้านจิตใจ เพิ่มมากขึ้นก็คือทำในสิ่งที่เราทำได้เพราะว่าถ้าเราจะไปเอาให้ได้ ตามอย่างของคนอื่นนะคะเราก็จะต้องสูญเสียพลังไปกับเรื่องที่สำหรับตัวเองมองว่ามีสิ่งอื่นที่เราจะทำแล้วก็เป็นคุณค่าได้มากกว่าอย่างเช่นมาลดละอัตตาตัวเองอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาสร้างสรรค์ จิตใจที่ดีงามแล้วก็ เป็นประโยชน์กับหมู่กับ ตัวเราเองอะไรเงี้ยนะคะก็พยายามมาทำทางด้านนี้ส่วนด้านนั้นนะก็คือมีโอกาสก็ทำเพราะฉะนั้นก็เลยมาติดอยู่ที่ละค่ะ <laughs> ถือว่าเป็นละแต่ก็ละได้เกือบหมดเพราะว่าไม่ได้เป็นจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนติดกาแฟนะแต่อาจจะถูกกิเลสหลอกอยู่ด้วยด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ากินก็ได้ไม่กินก็ได้ นะคะแล้วก็ตอนที่กินก็ไม่เคยเกินหนึ่งหนึ่งแก้วต่อวันนะคะไม่เคยเกิน แล้วก็ในช่วงช่วงที่ เอ่อเอ่อไม่ไม่มีไม่มีอะไรที่คือถ้ามันว่างๆเมื่อไหร่อ่ะเขาจะจรเข้ามาเราก็จะรู้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นพี่น้องทุกท่านนะคะท่านทำในสิ่งที่ท่านทำได้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราอาจจะทำได้ในในสิ่งที่พี่น้องอื่นทำได้ยากอาจารย์บักเขียวก็จะพูดอ่าให้ให้ให้เราได้อ่าคือบรรยายธรรมนะให้เราได้ยินอยู่เสมอเพราะว่าฐานแต่ละคนวิบากแต่ละคนที่สร้างมาไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันทำในสิ่งที่เราเองทำได้นะคะอย่างมื้อเดียวก็เหมือนกันค่ะ พอเคยทำได้แล้ว เหตุปัจจัยนะปัจจุบันไม่ได้เอื้อที่จะให้ทำอย่างนั้นเราก็พร้อมรับพร้อมปรับ พร้อมเปลี่ยนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าหย่อนยานหรือเปล่านะคะก็ต้องประมาณ <laughs> อยู่ที่การประมาณแล้วว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเราไหมมีสิ่งที่ดีๆหรือมีความเจริญก้าวหน้าให้เราเห็นไหมก็ยังมองเห็นตัวเองว่ายังมีความเจริญก้าวหน้าในในทางธรรมเกิดขึ้นได้อยู่แม่เล็กแม่น้อยไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง แม้กระทั่งเรื่องกิจกรรมของของ การ <coughs> รับส่งการบ้านก็เหมือนกันนะคะเมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดว่าจะจะเข้ามาช่วยหรอกค่ะเพราะว่าโอ้โหมันหนักยิ่งกว่าทำวันวันค่ายนะคะวันนอกค่ายเนี่ย <laughs> แต่ว่าณณปัจจุบันนี้นะคะรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วก็มีพลังนะคะที่จะมารวมกับมวลหมู่ทุกๆท่านแบ่งแบ่งเบา ภาระซึ่งกันและกันนะคะช่วยเหลือใครได้ช่วยเหลืออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็เป็นเป็นสัปดาห์แรกนะที่รู้สึกว่าจากที่ได้เคยเหมือนกับต้องฝืนๆวันนี้ก็ไม่ได้ฝืนแล้วค่ะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะคะตอนนี้พี่น้องมีมือยกหลายหลายมือแล้วนะคะเราจะต่อไปกับ พี่น้องท่านอื่นเลยดีไหมคะคุณสุภรัตน์มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงไหมคะ
ติดอยู่ ค่ะก็มีนิดนึงเรื่องสภาวะเรื่องกาแฟนี่แหละค่ะ ก็ไก่ก็จะได้มีโอกาสเข้าเรียน เทคนิคการจำจากครูเอ๋มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไก่ได้เข้าไปฟังนะคะในในซูมเนี่ยค่ะแล้วไก่ก็มา ได้สภาวธรรมว่าสมมุตินะสมมุติสร้างสร้างการว่ากาแฟเนี่ยคือเพื่อนคนหนึ่งของเรานะคะที่ต่อหน้านี่เขาดีดีได้ความรู้ละต่อหน้านี่กาแฟนี่ดีดีเขาก็คบกับเราดีมากแต่ลับหลังเนี่ยเขาก็นินทาว่าร้ายเราแล้วก็คอยแทงข้างหลังเราเนี่ยไก่ก็เกิดไอเดียจากการได้เข้าไปฟังครั้งเดียวนะคะเทคนิคการจำจากครูเอเนี่ยไก่ก็ใช้ในขนลุกเลยค่ะไก่ก็นำตรงนี้มาใช้เออใช่เนี่ยมันก็เลยตัดได้ง่าย เพื่อนคนนี้มันไม่ดีมันนินทาเราต่อหน้ามันอีกอย่างเราก็ดีกับเขาทุกอย่างแบบนี้ค่ะไก่ก็เลยตัดได้พวกเลยค่ะแล้วก็ไก่ก็จะนำตัวนี้ค่ะไปใช้ในหลายๆเรื่องในการตั้งศีลนะคะขอบคุณค่ะ
เออถึงจะเป็นเทคนิคที่ดีแต่สำหรับป้าจะยากอีกแล้วนะคะมันไม่เป็นไรป้ารอได้ใจเย็นข้ามชาติ <laughs> แต่ว่าวันใดวันหนึ่งรับรองนะคะจะมีเรื่องมาเล่าค่ะ เราจะต่อท่านต่อไปเลยดีไหมคะ
ค่ะค่ะเชิญอวิไลวันชุมทองค่ะเชิญค่ะ ลำดับต่อจากอวิไลวันจะเป็น อ่าอนัชวันนะคะจะได้เตรียมตัวไว้ค่ะแล้วต่อด้วยอวัสนานะคะ
วิไลวรรณชุมทองนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญครู
เปิดเปิดกล้องได้ไหมคะอวิไลวัน
มันล็อกยังไง มันลุก กูจะนวดไหม อ่า มันไม่ช่วย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
สวัสดีค่ะ เห็นแล้วยังคะ